กินส้มบักม่วงเด้อ FC ทุกท่าน ส้มบักม่วงนี่ กินอยู่เถียงเอื้อยข่อย เถียงอ้ายเขย ลงนี่ เดี๋ยว ล้างซะก่อนหน่อยหนึ่ง กินบาดเนี่ย แข้วได้ทางนี้พี่น้องเอ้ย แข้ว มาเด้อ มาคุยกับข่อยเด้อนี่ <laughs> มาเด้อทางนั้นเด้อ เก็บบอนหั่นแหละ กินกับน้องสาวพี่น้องเอ้ย สาวจ้อย คักอีหลีเพิ่นจ้ำแจ่วนี่ค่ะ น้ำลายแตกบ่ น้ำลายเต็มโพงปาก มาเด้อ FC ทุกท่าน กินส้ม <coughs> กินข้าวบ่ทางนั้นน่ะ เผ็ด ยาวปากแล้ว กินเบิดหมากเดียวนี่ก็พอแล้วข่อย บ่ไหวละ นับมาเด้อ ถ่านได้จักสอบ เออ รถเวฟคันนี่ข่อยจะไปใส่ซาเล้งสบายมันแล้วซะ แกนั่นแกนี่จังสบาย เนาะเฮ้ยเนาะ จะว่าให้ไร พอแล้วพี่น้องเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ ของสาวน้อยอันนี้
เผ็ด
ขอบใจ
ของสาวน้อยอันนั้นนั่นของคอย
โอ้ยเงินขายทานนะพี่น้อง
มาซื้อถ่านน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ผู้ได้ชื่อเขาชาเนี่ย มาช้ำได้เห็นนา
ได้รายเติบไปเลย
ได้ชื่อเขาได้ได้ชื่อเขาได้
500 บาทเนาะพี่น้อง เงินบาทก็500 บาทแล้ว
ชาวห้ำมากับชาวห้ำ หยุดจากเหตุเวียกก่อสร้างเพิ่นก็มาพี่มากินอยู่พี่ เพิ่นทานเพิ่นไหวอยู่นี่ครับ
สองสี่ นั่นแหละ
เพื่อเพิ่นมา
ของอ้ายนำพี่น้องเอ้ยสุเพิ่นร่วมกัน
กินนี่ รวมกัน
เอาแนวกินมาให้เพิ่นเด้ เพิ่นเฮ็ดกินเอาขัวจืนก็แล้วแต่ เอาไว้ในตู้เย็นแล้วก็ซื้อ ไว้ในตู้เย็นนั่นแหละ มีคนกินเลยให้เอื้อยซะ เอาเบื่อเลยเด้เบื่อซีนเบื่อหมูเบื่อ
แม่นแหละ
<laughs> กินดุไรเนาะเบื่อได้
เบื่อแหละ
อยากกินกระปู <laughs> พันนี่
<laughs> กินกับปู
แต่ว่ามาคุดกระปูฮะไปป่น
กินกับปูกินตักแตนมันกินเขียบล่ะ
ไก่ก็ เมื่อกินละไก่ก็อยากกะขากินเต็มคอกอยู่
แซ่บบ่ข้างคก
แซ่บ คันว่าพูดข้างโคกแล้วกันซะร้อยเราสั่งเด้อ
มันมาไม่หมูมามันห้องเลย มันห้องจะสองคืนอะไร
เราสั่งแล้วว่าอันนั้นบอกอันเอื้อยเจ้าเฮ็ดแบบนี้มาให้ในเด้อว่ะ
อืม
เราก็สิให้เงินเราบ่ได้เฮ็ดละล่าเราสิซื้อเอา
เออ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  ให้มันออกมาลายคือคืนคือคืนล่ะ
เฮ็ดให้เลยแล้วว่าเอาดึงเส้นนั้นเมาเส้นยังออกให้หลอนๆเด้อแล้วก็เอือบมักแล้วนี่แหละแซ่บพอดีบ่เค็มบ่หยังพอดี
อืม อืม เออ เออ อืม เออ
แล้วข่อยทอดกินนางอดน้อยข่อย
อืม
สาวน้อย
อืม อืม
แซ่บขนาดยังวะ
พอจะบอกมันน้อยบ่มันบ่
พากันทอดกินนะ
มันแซ่บจ้ะ
พอดีเป็นกับแก้มเลยแรงมา
อืม
<laughs> หาอีกบ่เนี่ย
อืม
หาหลายๆโลดข่อยก็สิซื้อน้ำ
อืม
สาวน้อยก็ข่อยสิซื้อน้ำเรา
สองคืนน้ำห้องฮะ
มัก เราสิเอาไปฝากอันนั้นแม่เราน้ำแม่เราก็มักแม่เท่านิดนั่น
อืม
เอา เปลี่ยนให้สาวจอยมานั่งกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ คอยเอา
สบายดีพี่น้องกินข้าวเด้อ ไอ้แป้งมาเด้อกินข้าว
<laughs> ไฟเด้เนาะไอ้แป้งนี่เนาะ
อ้าวเธอส่ง
แต่ มีผู้บ่าวเบิ่งบ่เนาะ
มีหยัง มันจะส่งไป
สงสัยอยู่ สงสัยแท้ๆเลยมีผู้บ่าวเบิ่งแล้วนี่
แม่ว่า
เฉพาะจังหันมักหนาป้าโต
บ่าวให้เฮามักหน้า
เออ ให้มักหนาคัดสีสวีวันคันแต่งตัวดีๆก็โอ้ยสวยเด้อ
บริที่ไล่ดอกมันเฮ็ดอีก
คนบ่คนหุ่นดีอยู่แล้ว ดูแลตัวเองแหละนางเอ้ยเป็นผู้เสพผู้สาวเนาะเออล่ะ
เออ
โอ้ตัวบรรยากาศมื้อนี้บ่ได้ฮ้อนเด้อสุมเจ้า บรรยากาศดีขนาดปูลม วอยๆเลย ข้อยก็สิได้เมื่อแล้วล่ะเพราะว่าข้อยเอาบอลแล้วเลย มานั่งพลอยขี้เขียวจะนี่ซ้ำผัวข้อยเอาบอลแล้ว เพิ่นดัง เออ เจ้าของผัดดังพื้น ท่านผัดขายเนาะ
เออนั่นแหละมันขายละขายเบิดยังว่า
เออ
ขายจนเบิดนั่นว่า
ท่านผัดอันเจ้าของผัดขายผัดอันผู้เพิ่นเผาถ่านเพิ่นผัดดังพื้นได้สุมเจ้า
จะไต่หัวเนาะ
มี เออใจจากหัวอีหลี เออ แม่นเลย เอาเขี่ยออกเฮ็ดยังนะ
เขี่ยออกมันไฟสีลาม ไฟสีลามหัว
แล้วแล้ว
ถามเมื่อพร้อมทาน
โอ้บ่อยากให้เมียอยู่ มันจะเบื่อ
ทานอันนี้ทานของเอื้อยคอยแล้วก็ทานอ้ายคอยนะปนกันพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็แบ่งเงินกันนะมันจำนวนอันนั้นแหละ
เก็บแล้วบ่เฮ็ดหยังตกนั่นมันคงโหยหั่น
ไปเมื่อสาวสีถาไป ไปเมื่อบัดนี้ บนรถกลับมา
ไปหาให้เราแก่ขึ้นไปนำเลยนะ
บ่เอาเมื่อรถเลย
เอาใส่ซาเล้ง
เอาเมื่อเลยรถเฮ้ย เอาเมื่ออยู่แล้ว มันสิเกะกะหยังแข่งเจ้าอยู่หั่นน่ะ ของก็เมื่อคู่กับปูออกแล้วก็จังเอามาให้คืนเรา <laughs> ลิง ขึ้นเก้าเดียวนึงหอดพุ่นแล้ว ระวังตกเด้อ <coughs> ตกขาหักว่าพัวใหม่ได้ โบแหละ <laughs> หักลงมาหลายๆเนี่ย มากระทินแก่ กันอ๋อแล้วแล้วระวังเลยเฮ้ย เท้าอันนี้ตกใจเบิดเลย <laughs> เราเอาบ่ได้เฮ้ยเอ้ย เราเอาบ่ได้ เออเอาลงมาเผื่อเราแน่หัน เอาอยู่บ่ น้องเคยว่าคือบ่เอากินแน่ <laughs> พอบอกว่าป้าจะเอาบ่ได้
มันก้นง่ายๆ กินยากขึ้นเลยบ่
ย่างแล้วของเจ้าอันเจ้าเก่งเนาะ
บ่เนาะ
โอ้ โห ต้นสูงเติบ
เลยเด้อ
เอาลงมาอีกเผื่อป้าเจ้านำ
มันอยู่ปลายไว้ได้บัด
ป้าเบิ่งคุณเจ้าได้บักหลายนี่
มันตายเลยบ่ต้นนี่
กระทินกระหน้าขึ้นข้าวเดียวจำลิงยังวะ
เอามาแกะให้
แกใส่ถุงยางเนาะ ไว้ใส่ตำมะฮุง
เออ โอ้โอ้ เดี๋ยวเขาเอาจะสอบถาม
ซิปของเรา
ของเจ้า
ฮะ แกมาเฮือนเฮาก่อนจังไปส่งทางทานทางซาเล้งลาวเลย เข้าใจบ่ ใช้จะมาขอขี้ดินใส่หนาเมียนะ อ๋อขอทงตีนผู้ใดคุณเจ้า อ๋อตัว กระดักกระโดดอีหลีแนวนี้แล้วกูจะบ่ให้เกียรติมึงนะมึงบ่ให้เกียรติกู
บ่มันไปกระเด็นถือเลยบ่ตั้งใจ
เออ
เออ โอ้อยากกินเลย แกะกินลิน มาแก่หลายก็บ่แซ่บแกะกินลิน
เออมาพอดีนะ หาเสือกมามัดด้วย หมูก็ย่อยตายห่า
กินเยอะ
เมื่อวันนี้พี่น้องกระปูก็ได้มากระถินก็ได้ บอนก็ได้
มันตำบักหุ่งกินเนาะ
ทานก็ได้จังให้กันหน้าลบเมาทาน เมื่อก่อน
แรงๆแล้วตอนแรง
เออตอนแรงแหละ เขากินข้าวกินน้ำแล้วนะ เมื่อแล้วเด้อ เมื่อไหร่พี่น้องเอ้ย มาวุ่นวายกับเขาหลายเนาะ เฮามาซื้อถ่านดอกว่า ก็ได้แนวกินมาให้ พี่น้องเอ้ย ป้าจักรจันทร์ห้องจะได้เฮ้ย จะบ่พาเขาไปหาติดแมงจักรจันทร์ไหนบ่ ฮะ
มีตังค์บ่
เออเห็ดตังกับยางหมังมี่เพื่อนเฮาเด้
ยามะเขือ
ยางหมังมี่หั่นเอาไปแอนปาดเอากิ้ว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 แล้วก็เอามาต้ม
ยามะ
เออเอาไปอันหยังเขาเอิ้น ไปเห็ดให้มันอุ่นๆนะมันเหนียวๆอ่ะนะ
ย่างไทย
ปนกับแป้งน้ำปนกับแป้งเนี่ยให้มันเหนียว เฮ้ยน้ำกินอยู่นี่ยังใสกว่า น้ำกินอยู่วางนี่ ไปเลยเด้อบ๊ายบาย พอกันอยู่เพื่อนไปละ